สุวรักษ์บุตรี นะครับเมื่อเมื่อสักครู่ที่ลุงนนท์ประกาศนะครับก็คือคุณสุวรักษ์บุตรดี นะครับก็ได้โอนเงินมาให้ลุงนนท์ซื้อกล้วย สองร้อยบาทแล้วก็สนับสนุนช่องลุงนนท์สองร้อยบาทไว้อย่างนั้นนะครับขณะนี้แม่ค้าก็เอากล้วยมาให้ลุงนนท์แล้วนะครับก็เออให้ให้ให้ ให้ดูก่อนนะพี่น้องเอออ่ากล้วยมาแล้วนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะ หนักเหมือนกันนะครับแต่หนักบุญพี่น้อง นะครับก็ขออันนี้ส่งผลบุญนะครับที่คุณ สุวรักษ์บุตรดีนะครับได้ทำต่อพ่อภัยกระชัย นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการสาธุสาธุขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาขอให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้น นะครับเดี๋ยวลุงนนท์ก็จะเอากล้วยไปให้กับควานต้าก่อน ท้องของเจ้าเท่าไหร่
โอ้
ตัวเด้อ
เออยังว่าอยู่นี่ตัวบ่ได้ดอกเด้อ
จดไว้แล้วจดไว้แล้วบันทึกไว้แล้ว เลยบัญชีหนังหมาไว้แล้ว
อยู่นี่สิไปกี่ตัวได้จังไดเดี๋ยวก็อยู่บ่ได้ อยู่นี่ต้องเว้าความจริงทุกอย่าง
เอ่อพ่อเอกเอ้ย เดี๋ยวลุงนนท์จะแกล้งเรียกพ่อเอก หันหน้ามาทางนี้เร็ว เร็วเร็วเนี่ย ให้ให้ให้เพียวเขาทำงานพ่อเอกมาทางนี้ เร็วเร็วเร็ว พ่อเอกมาทางนี้เลยนะครับมาทางนี้เลย ถ้าไม่มาทางนี้เดี๋ยวลุงนนท์จะไปทางนั้น มาไหม เพียวเขาทำความสะอาดอย่าไปจ้องเขามากเขาเขิน เออ จะนอนไม่ค่อยดูพี่น้องจะให้นอนเพราะว่า บางครั้งบางโอกาสนะครับคือพ่อเอกเนี่ยเอานอนนอนโอ้บอกง่ายครับวันนี้บอกง่าย เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของพ่อเอกทางด้านหน้าดีกว่าพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเราขยับไปพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปด้านหน้าดีกว่า เนี่ยลุงนนท์จะมีภาพดีๆภาพเด็ดๆให้ตลอด ครับก็จะมีน้องเพียว ก็ทำความสะอาดอยู่ในพื้นที่นะครับ ทุกๆวันน้องเพียวนะครับแล้วก็ควานหลายๆท่านนะครับ